บรรยากาศหลังเวที สาวน้อยลำเพลินครับ ก็มี FC ส่วนหนึ่งก็ตามเหมือนเดิมอันนี้คือ สุดสาครครับ เป็นที่ที่แสดงมันตัวสุดสาคร
สาวจากจังหวัดร้อยเอ็ดหัวใจเกินร้อยครับร้อยเอ็ดอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี
<laughs> เสลภูมิ
อันนี้เป็นพี่น้องกันนะครับนี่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 เออลูกแก้วแล้วก็ชื่อคนโก้ลูกอยู่
แล้วดูเพลง
แก้วปันพ่อใหญ่หลอดแล้วหลอดไปกัน
อืม
มีหนาที่ซ้ำเลยจ้ะว่าเป็นแบบว่าไม่หลายไปจะไม่เล็กน้อย
คนคน
ผมก็ฝากติดตามส่งผมขึ้นมาด้วยพี่น้องนะครับอันนี้ส่งแม่ต้องต้นหลิวลำเพลินต้นหลิวฝาก FC น้องต้นหลิวนะครับฝากติดตามติ๊กเสด็จรับเพื่อนชั่วพี่เฉียวด้วยครับผมฝากเป็นลูกบ้านฝากในกระถางที่เราแหละครับพี่น้องครับคนละไลค์คนละแชร์เนาะผมก็ฝากติดตามส่งผมขึ้นมาด้วยพี่น้องนะครับอันนี้ส่งแม่ต้องต้นหลิวลำเพลินต้นหลิวฝาก FC น้องต้นหลิวนะครับฝากติดตามติ๊กเสด็จรับเพื่อนชั่วพี่เฉียวด้วยครับผมฝากเป็นลูกบ้านฝากในกระถางที่เราแหละครับพี่น้องครับคนละไลค์คนละแชร์เนาะ
คน
ผมก็ฝากติดตามส่งผมขึ้นมาด้วยพี่น้องนะครับอันนี้ส่งแม่ต้องต้นหลิวลำเพลินต้นหลิวฝาก FC น้องต้นหลิวนะครับฝากติดตามติ๊กเสด็จรับเพื่อนชั่วพี่เฉียวด้วยครับผมฝากเป็นลูกบ้านฝากในกระถางที่เราแหละครับพี่น้องครับคนละไลค์คนละแชร์เนาะ
คน คนคนหลายขึ้นเรื่อยๆวะครับ คนคนหลายขึ้นเรื่อยๆบ่ตั้งแต่ลงมาในกรุงเทพแม่นบ่
อ๋อหลายครับสวัสดีครับผมหลายครับ
เพราะว่ามื้อนี้ผมเบิ่งมันก็หลายต่อก็ตอนพระประแดง
หลายแล้วแต่วิกครับแล้วแต่สังกะสีครับพ่อ
บ่
แมนครับ มันแล้วแต่พื้นที่มื้อนี้พื้นที่หรือว่ามื้อนี้วิกแตกครับมื้อนี้วิกแตก
ถ้าบ่มีฝนแตก เพราะว่าผม
แตกมื้อนี้แตกแล้วครับ แตกแตก
ผมผมเบิ่งสังเกตเบิ่งทางไลฟ์สดมันก็ขึ้นเรื่อยๆแหม
อันนี้ของพ่อช่องยังนี่ครับ
อันนี้เกี่ยวกับท่องเที่ยว แต่ว่าผมถ่ายนี่นำท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
อ๋อ ครับผมผมฝากช่องนั้นไปเด้อ
ครับได้ยินแล้วต้นหลิว
พิเสดิร์ดลำเพลินโชว์ Official นะครับ
มื้อนั้นผมนำไปเบิ่งพระประแดงมันก็หลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้หลายกว่าแต่แต่แต่ว่าฝนคันฝนบ่ตกนี่แตก
ครับ หลายครับพ่อ ครับพ่อครับ
ผมรู้สึกว่าผมเบิ่งทางไลฟ์สดมันก็หลายขึ้นเรื่อยๆแหม
ครับเป็นไงพ่อมาเบิ่งมาเบิ่งจริงๆเป็นไงครับอลังการบ่ครับ
ดีดี
ดีไหมครับช่วงงามเนาะพ่อเนาะสุดยอดบ่
ผมผมว่าจะขึ้นมาท็อปสิบได้
ครับผม
น้องใหม่ก็จริงแต่ว่ามันประสบการณ์ครับ
ครับฝากน้ำเลยครับฝากลำเพลินโชว์ด้วยนะครับฝากลำเพลินโชว์ด้วยนะครับพ่อขออยากเก็บของครับ
ครับครับ ครับ
ครับ
เข้าหลังเวทีสาวน้อย คนเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ต้องต้องยื่นมือออกไปเหนือนี่เขาก็จะเห็น เห็นแล้วเห็นแล้วไม่เห็นเห็นแล้ว
สาวน้อยลำเพลินโชว์ เราจะกลับมาอีกครั้งวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยา ตอนนี้เรายืนยันสถานที่
น้องอาน้องอาเมื่อเมษาผ่านไปวันสงกรานต์นัดกันว่าจะไปขอ เริ่มเปลี่ยนเวลาเดินหน้าพี่ทำตาดอกพี่เริ่มใจคอพอรอแล้วก็เปลี่ยนไป น้องไปน้องไปกับรถพาผ่านที่เขามาบอกว่าไปทำงานเธอบอกพี่จ๋าว่าขอเวลาไม่นานที่เราพูดกันมาดอกมันตายแน่นอน สาวลำคอนคือนอนขอระบันใจเตือนสาวลำคอนคือนอนขอระบันใจเตือนพักหน้าเดือนขึ้นแล้วยังคง น้องคงน้องคงไม่รักแน่เสียเดียวแม่ให้รอก็ตาหายป่านนี้คงมีคนคอยเอาใจน้าพี่ทนได้แต่ใจพี่นอนกลางคืนหวนคืนมันเพียงเพียงคอยเจ้าถ้าเป็นสาวจะให้นอนหนาวละเมอ ออกพรรษาน้ำตาไม่เห็นหน้าเกินเราลงใจเหลือเกินสาวไม่เจอคงหา ไม่ได้แต่มาไม่ได้แต่มา ก็เพราะเอากันแล้วทั้งคอที่แค่ขอรักเราเท่านั้น สาวแต่ก็เคยพบไปเดินเอาลงมาตาเจ้าสาวบ่มา ลมหนาวสางเอ
ขอบพระคุณทุกๆแรงใจนะครับที่มอบให้กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
ว้า
ขอให้มีความสุขหลายๆพี่น้องจ๋า สีละนอสมพอมาทางก่อนนอนคนเดียวได้พอแต่พอพี่น้องประคองกัน มีน้องพี่สุขพี่มีทุกข์เตือนจากกันก็คงว่ากำทางมันกันที่มีเล่ ใน พอถึงงานท่าขึ้นยางซื้อหมอนขาดที่ใจกันสองทางเลยหมอนขาดไปไหม นอนใจ นอนกอดหมอนห้องทั้งพักเท้าถนอมน้องนอนใจใส่โอ้ยบ่มีแท้เจ้าสิไป พึ่งหาคิดได้ตอนเจ้าหนีตา มีไก่อายไก่อายไก่ไก่เจ้าห่างทางหน้าสุดที่ตั้งแต่หอดภาพถึงหอดเจ้าเก่าล้ำใจคนอยู่ไกลสิโหจักบ่นอว่าผู้นั้นรับถูกสุขหัวใจคือจะมาคนร่างข้างส่งเปิดเอาคือของเขาเจ้าคือเจ้าที่คนงาม
ยื่นมือกวักเหรอ ให้เรียกให้ไหม
มองทางหาเบาบ่เป็น
ให้เรียกให้ไหม
แต่พอเห็นเจ้ามองทางใบ ถ้าเป็นคน
เรียกอะ
ถ้ามีหัวใจ
น้องอะ
ย่อมอ่อนไหว
มันไม่ดู
เจ็บช้ำความอ่อนคิดภาพเก่าคอยสะท้อน
โซเฟีย
สงสารหมอนเหลือเกินหัวใจ
โซเฟีย
ยามใดแนวลิ้นหมอนขาดยามใดแนวลิ้นหมอนขาด
ที่นี่เนาะ
ไว้รักพอเจ้าของเจ้าเห็นที่นอนเห็นหมอนเก่าเจ้า
ไม่สองตาเขามองไม่เห็น
ใจแต่อยู่ว่าเจ้าใจเก่าเจ้าอยู่หัวใจเจ้าแต่ไปวนวนวนทำแนว เป็นหมอนแล้วหัวใจซ้ำเป็นอย่างใจดำ
ยาวไปยาวไป เฮ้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  ขอพี่น้องมีความสุขกันหลายๆขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมงานใต้เอนเตอร์เทนเมนต์ ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจกับสาวน้อยลำเพลินโชว์
ขอเสียงไทยร้อยเอ็ดหน่อยเร็ว
เย้
เอาสู่เขามิวมิว
ลีลาลีลา จุดเด่นจุดเด่น เอิญไอ เด้อ เธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญไอเบาๆแค่เด้อยามเธอมีแหงกระเป๋าเงินหนาหน้าตากะลอมาตั้งพอใจนกมันแค่บ้างเงินเขาปวดมันกะเรื่องไป เงินไอโบนาหน้าตาประพานมันหลังหัวยังโมมียังมีเราใจกับสบายผมว่าใจ มือแรกที่หลังก็ติดกับคนตาแสดงอาจจะกับเธอสดใจคุณเราจะเป็นแสลงใจ แต่ที่นี้แต่นี้อย่าลืมไอได้ขึ้นสวรรค์น้ำมาได้ขึ้นไอเด้อนะเธอมีแหง เรียกชื่อพี่เบาๆแม่เด้อยามเธอมีแหง ขอบคุณค่ะ
ป๋อมแปมอติพร
ขอเสียงคนโสดนะคะ
ป๋อมแปมอติพร
สายตาไม่ชอบมองสาวบ่อยมองสาวสาวน้อยสาวแก่ก็ลง มองแม่ไม้สะบอยสะบงแม่ห้างจนงงเพราะสายตาหากินไอจะพอตะวันยิงใส่ชอบหากำไรไม่หยุด หากินสายตาอายไม่กลัวนี่สิให้ตายจมดินยังไม่ริดเวทมนต์ ผู้ใดละเป็นบ่มีทางโ
ทางผมมีแต่ปูกับต้นมีแต่บนเขาใส บ้างตามให้บ่มีทางเรียบร้อยสวยแล้วอาย ตาแลนี่ โอ้ยแลนี่เจ้าของที่มันหวานเจ้าสาวตกเครื่องตาไปตายก็ได้แล้วหากินไม่มีเว้นว่าง หานั้นไปมาฟังแววผู้หญิงเสียสาวเป็นแถวเจอไก่ตกไปดังแล้วไม่ดิ้นแล้วเดี๋ยวพี่คงไม่ปล่อยมันลงไม่ดิ้นแล้วเดี๋ยวพี่คงไม่ปล่อยมันลง สายตาพี่ชอบมองดูหมิ่นแต่ชอบหากินละขึ้นซ้ำรอ กินที่พี่เดี๋ยวสิตายโหงถ้าไม่ซื้อตรงเดี๋ยวเจอสากระเบือ
สาวหมอลำจากจังหวัดยโสธร
เห็นแล้วผู้หญิงละเป็นปากเป็นเดือ เป็นเดือพี่หาเป็นตัวสัวเห็นแล้วน้ำลายเหียผู้กินเสือหันเป็นหิวพักอายให้พี่น้องก่อนไผ่ ผู้เหนือใจให้พี่ก้อยตามตาปฏิตามน้ำบ้าย้อนด้วยตาเด้อ พี่
สัญญา แห่งความเลิกราธรรมดาเนาะงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกรา ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้ารอ
บายบายเป็นความหมายว่าไอ้ลาโก บ่นานดอกงอนไอ้สิย้อนกลับคืนมา ไอ้ห่างเจ้าเพียงแค่กายส่วนหัวใจยังอยู่รอบนา ขวัญใจของหนุ่มบ้านนาอย่าได้โศกาเลยนะ คำมันสัญญาบ่ลืมดอกนะบ่ลืมบ่ลืม บ่ลืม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  รักที่แสนปลื้มยังดูเต็มในดวง ฤทัย กลิ่นฟางตามหลวงมันดอกประยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปี สี่วัน หากคิด โทษอายคือเดือนไหนให้น้องแนมเบื่อ เดือนที่เกิดอยู่เทิงฟ้าที่สองดาว อายจะสิเป่าเพียงเมืองดาวรอบ่หา ดวงเดือนสแมนดังหน้านาสองเราต่างสมใจล้าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย ก่อนจากเจ้าไป ขอสั่งไว้ แน่จักหน่อย คิดฮอดลำเพลินโชว์เพียงน้อยให้นานนานหน่อยแน่เด้อจอมฝัน อย่าเฝ้าเปลี่ยนใจย่านคงไม่หนีไปจากกัน คงอีกไม่นานรอตะวันอายสิมา
ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องแฟนๆให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์ ฝากอีกหนึ่งศิลปินไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆผิดพลาดประการใด คำพูดใด วาจาใดกิริยาใดไม่เหมาะสม ขอกราบประทานอภัยแฟนๆหลายๆครับมาณโอกาสนี้นำ ขอบคุณมายังทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ ครับที่ให้ความรักความเมตตา จากนี้ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอ เอฟ ซี ที่มาเป็นกำลังใจของลำเพลินโชว์คืนนี้ มีความสุขมากๆเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกๆท่านนะครับ คิดเงินขอให้เป็นเงินครับผม คิดทองขอให้เป็นทอง ธุรกิจการงานขอให้เจริญรุ่งหน้าไปด้วยดี มีเงินมีทอง ขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยกันสุขุสุขคนเด้อท้ายสุดนี้บนเวทีขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
บรรยากาศหมอลำเลิก โอ้ฝนลงพอดี ฝนจะตกพอดี ฝนลงพอดีเลย ฝนลงพอดีเลย